มีใครอยู่ไหม โอ้ตอนนี้ช่างเรามาเปิดแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์
นี่ครับ
พระอาจารย์เพิ่นมายกหัวให้ โอ้สติ๊กเกอร์ติดขึ้นเด็กๆอยู่วะ
เดี๋ยว เดี๋ยวหมวกขึ้นเมื่อไหร่สูงหลาย
ยกหัวที่ไหนอาจารย์ เจ้าอีกครั้งนึงมาติดเลยครับ
ครับ
อาจารย์ไก่มาอยู่อาจารย์ไก่
อยู่บนครับ
โอ้ ซ่อนแสงนะครับนี่ครับ ตัวนี้ไม่ต้องเปิดบ่อาพง อาส่ง เขาเปิดจังไงนี่ ตัวนี้มันต้องเปิดฝืนได้
เออนั่นแหละ
นี่นี่นี่ เปิดออก โอ้เป็นโชคเว้ย ตอนนี้จะติดหมวกกล้วยครับ แมันบอกพี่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  เออ โอ้มีติ๊กเกอร์ไซส์ซ่าแล้วก็งามขึ้นครับ โอ้สิบสองล้อแล้ว ปรับขึ้นดีดี ฮะ ปรับอีกทีหนึ่งดี เห็นไปแล้วไปแล้ว โอ้มันยกหัวขึ้นก่อน โอ้ ยกหัวขึ้นครับเพราะว่า <coughs> สติ๊กเกอร์เสียหมวก เรียบร้อย <coughs> นะครับสติ๊กเกอร์ซ้อนแสงรอบรถเลยครับ ก็สิเอาอีกคันหนึ่งมาติดพร้อมครับ สักหน่อย คลิปนี้เอาไว้สนิทแล้วครับเด้อ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับที่ช่อง YouTube สายสาว Channel และก็ช่อง YouTube สายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับรถตู้ลำโพงสิบสองล้อนะครับอุบลสายสาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ สวัสดีครับ